สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับ เป็นข่าวของทางผู้จัดเจ้าดังนะครับ ได้มีการออกมายอมรับแบบนี้นะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ FC หดหู่ใจ หลังผู้จัดเจ้าดังยอมรับ ให้งานวงหมอลำสาว เพราะว่าเหตุผลนี้ ปาดพี่น้องเหตุผลอีหยังน้อบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับ ผมกะคือว่าแบบนี้นะครับ ทางผู้จัดเจ้าดังนะครับ ขออนุญาตปิดชื่อไว้เด้อพี่น้อง ขออนุญาตบ่เอ่ยชื่อนะครับ ที่เพิ่นมีการป้อนงานให้งานกับทางวงหมอลำสาว หรือว่าวงของคุณพ่อพอเรื่อยๆนั่นแหละครับพี่น้อง ก็คือผู้จัดเจ้านี่แหละครับ เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์นะครับ ข้อสงสัยที่ FC หลายๆท่านสงสัยว่าเป็นหยังคือยังจ้างงานให้งานนะครับ วงหมอลำสาวตลอดนะครับ ทั้งๆที่บางงานคนเบิ่งก็บ่หลาย ขาดทุนแน่บ่ขาดทุนแน่ประมาณเนี่ยพี่น้อง ทางผู้จัดเพิ่นเลยออกมาโพสต์แบบนี้ครับ เหตุผลสั้นๆเลยนะครับ เพิ่นโพสต์ว่า คำเดียวจริงๆ ทำไมถึงให้งานน้องตลอด สงสารนะครับพี่น้อง เหตุผลสั้นๆครับ ก็คือสงสารนะครับ หลังจากนั้นทางเพจสบายดีทูเดย์นะครับ เพิ่นก็ได้โพสต์ถึงประเด็นนี้นะครับ แต่ว่าทางเพจเพิ่นก็บ่ได้เอ่ยชื่อหรือว่าไปพาดพิงถึงผู้ใดเด้อพี่น้องนะครับ เพจสบายดีทูเดย์ ขออภัยครับ โพสต์ไว้แบบนี้ครับ เพิ่นโพสต์ว่า ผู้จัดเจ้าดังยอมรับให้งานวงจุดๆๆ เพราะสงสารนะครับ ก็คือให้งานวงหมอลำสาวนั่นแหละครับพี่น้อง เพราะว่าสงสารนะครับ หลังจากนั้นพอ FC เห็นนะครับ หลังจาก FC รู้เหตุผลมาเป็นหยังผู้จัดเพิ่นยังให้งานอยู่นะครับ ให้งานเพราะว่าสงสารแม่นบ่ครับ FC เห็นหลายๆท่านหลายๆคนก็ถึงกับหดหู่ใจนะครับ เพราะว่าตามจริงนะครับพี่น้อง การจ้างงานก็ต้องจ้างจากความสามารถ จ้างจากความนิยมแม่นบ่ครับ จ้างไปถ้าคนเบิ่งหลาย ผู้ชมหลาย FC หลาย ผู้จัดก็มีกำไรประมาณเนี่ยครับ แต่ว่าผู้จัดเจ้านี้เพิ่นบอกว่าที่ยังจ้างวงหมอลำสาว เพราะว่าสงสารนะครับ FC ก็เลยค่อนข้างหดหู่ใจนะครับ FC ท่านแรกนะครับ เพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์ ท่านนี้บอกว่า สงสารไม่ผิด แต่จะให้ดี ช่วยแนะนำให้ทำตัวน่ารัก พูดจาอย่ามั่นทั้งสองคน รับฟัง FC แค่นั้น คนเขาก็รักแล้วนะครับ สงสารบ่ผิดดอก แต่ซอยบอกซอยแนะนำแน่ อย่ามั่นหลายนะครับ ท่านต่อมาบอกว่า ไม่ใช่เพราะความสามารถ เพราะความน่าสงสารแท้ๆ นะครับ จ้างงานบ่แม่นว่าจ้างเพราะความสามารถ จ้างเพราะความเหลือโตน จ้างเพราะความสงสารนะครับ เว้าแล้วก็หดหู่ใจประมาณนี้ล่ะพี่น้องนะครับ ท่านต่อมาคอมเมนต์สั้นๆ ครับ บอกว่าที่จ้างเพราะว่าวงอื่นคิวเต็มนะครับ แล้วก็ FC ท่านสุดท้ายนะครับ FC ท่านนี้ก็คล้ายๆ กันพี่น้องนะครับ บอกว่าสงสารแล้วช่วยอบรมมารยาททั้งวงด้วยนะ อวยจนลืมความถูกผิดเป็นกันทั้งวงนะครับ ก็เป็นความคิดเห็นนะครับของ FC บางท่านบางคนนะครับ ผู้จัดเจ้าดังออกมาโพสต์นะครับ เหตุผลเลยทำไมถึงยังให้งานหมอลำสาว ให้วงหมอลำสาว เพราะว่าสงสารสั้นๆ เลยประมาณนี้นะครับ แต่ว่าพี่ๆ น้องๆ ฟังแล้วก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาไปนำนะครับ เพราะว่าเป็นความคิดเห็นของ FC บางท่านบางคนแค่นั้นนะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งนำแน่เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆ ไปครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ